สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเควิน กัมบี ซี อี โอ Euro Creations
สวัสดีค่ะเอ่อภัทธิราจันทจร ซี เอฟ โอ บริษัท Euro Creation ค่ะ
วันนี้ก็ต้อนรับทุกท่านเข้ามาสู่ Opportunity Day ของ Euro Creations อีกรอบหนึ่งนะครับ เมื่อวานเราได้ประกาศผลดำเนินการของ Quarter สอง สองพันยี่สิบห้า ไป วันนี้เราก็มานำเสนอผลงานในวันถัดไปเลยตามที่บอกไว้ว่าเราจะพยายามทำให้ได้นะครับ แล้วก็ ถือเป็นโอกาสอธิบาย business กับนักลงทุนท่านใหม่ๆที่อาจจะยังไม่รู้จัก Euro Creations ลึกซึ้งด้วยนะครับงั้นผมขอเริ่ม Update ของ คิว สอง เลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าเรื่อง Result ผมขอ เล่าเกี่ยวกับธุรกิจของเราให้กับ นักลงทุนที่อาจจะยังไม่ค่อย รู้จัก Euro Creations มากนักให้ให้ให้ทำความเข้าใจกับบริษัทเรามากขึ้นนิดนึงนะครับ Euro Creations operate ในตลาด ตลาด High End Home Product Home and Living Product นะครับ โดยเรา provide product ทั้ง spectrum ของการตกแต่งบ้าน ตั้งแต่ ตั้งแต่ตอนที่ลูกค้าเริ่มต้น เช่นสินค้า เช่นระบบ Home Automation Smart Home Product นะครับ ห้องน้ำ ครัว ตู้เสื้อผ้าเฟอร์นิเจอร์ลอยตัว ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ ในห้องออกกำลังนะครับ เครื่องเครื่องออกกำลัง รวมไปถึงเครื่องเสียงผ้าปูที่นอน แล้ว ที่นอน นะครับ แล้วก็มี ผ้าเช็ดตัวของที่อยู่ในห้องน้ำทั้งหลายแหล่ด้วยนะครับนะครับ ก็ครบทั้งวงจร โดยในแต่ละ product category เนี่ย เราเป็นผู้นำเข้า product leading brand ในโลกในแต่ละ category นะครับ นอกจากเราเสนอไอเสนอขายทั้ง portfolio แล้วเรายังเป็นตัวแทนแบรนด์ ชั้นนำของโลกในแต่แต่ละ category ด้วย โดย นี่เป็น key หลักของ business model เราเลยครับเราไม่ได้แค่ขายทั้งครบวงจรแต่เราเป็นตัวแทนแบรนด์ระดับโลกจริงๆเรา โดยกลุ่มลูกค้าที่เรา target คือ high net worth individual กับ ultra high net worth individual คิดง่ายๆคือ top หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของประเทศไทยนะครับนี่คือกลุ่มลูกค้าของเรา ลูกค้าบางคนถามว่า แล้วกลุ่มลูกค้าเล็กขนาดนี้เราจะมีโอกาสที่จะโตอย่างไร ผมอยาก bring ทุกคนมามาที่ study ที่ที่ที่มีทำทุกปีนะครับบนจำนวน high net worth เนี่ย even though หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของแค่หนึ่งคน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของประเทศเนี่ย ในเกือบเกือบทุกๆปี study โชว์ว่าคนกลุ่มหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย control wealth ระหว่าง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ของประเทศทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้มี spending power มหาศาล และคนกลุ่มนี้คือลูกค้าของเรา นะครับ นอกจาก high net worth กับ ultra high net worth individual แล้ว เราก็ เราก็ ขายให้กับ affluent customer ซึ่งอาจจะเป็นคนกลุ่มเริ่มต้นที่ ที่โตๆขึ้นไปนะครับไป eventually become high net worth ultra high net worth ได้เราก็จะมี product กลุ่มหนึ่งที่ target คนกลุ่มนี้ด้วยครับ เทรนด์ที่ช่วยให้ธุรกิจเราโตเนี่ย มีเรื่อง aging society นะครับคนที่อายุเยอะย่อมใช้เวลาที่บ้านมากขึ้นใช้เงินกับการตกแต่งบ้านมากขึ้นนะครับ ตอนนี้กลุ่มลูกค้าของเราหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นลูกค้า private คือ บี ทู ซี อีกประมาณสามสิบเป็นกลุ่มลูกค้า บี ทู บี นะครับ ขอโทษนะครับเชิญต่อ โอเคเมื่อกี้ที่ผมได้แชร์ไปนะครับ Home Automation and Lighting เป็นเป็นสิ่งแรกที่ลูกค้าเข้ามาซื้อกับเราแล้ว journey ของลูกค้าก็จะ continue ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ Bathroom and accessories ในใน Home ใน Home Automation and Lighting เนี่ยเราเป็นตัวแทนแบรนด์ Lutron ซึ่งเป็นแบรนด์ Lighting Control แบรนด์แรกโลกเป็นเป็นคนที่คิดคิดค้นระบบ dimmer ขึ้นมานะครับก็จะเป็นแบรนด์ที่ชั้นนำแล้วเป็นแบรนด์ที่ทำให้กับโรงแรมเช่น Four Seasons Rosewood Aman แบรนด์ระดับนี้นะครับ Park Hyatt แล้วเราเป็นตัวแทนเขาแต่เราเน้นเน้นเอ่อเน้นงานบ้านเป็นหลักโดยเราจะทำงานโครงการก็มาเป็นโรงแรม ห้าหก ดาวแบบที่เมื่อกี้ได้พูดถึงครับเอ่อ Bathroom and Accessories เราเป็นตัวแทนแบรนด์ Gessi ซึ่งก็เป็นแบรนด์ชั้นนำเป็น leader ในใน industry นี้เหมือนกัน Systems Furniture Molteni and C เป็นแบรนด์เป็น number one ในตลาดนี้นะครับในตลาด Kitchens and Wardrobes อ่า High End จากอิตาลีเราเพิ่งเปิด flagship showroom หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตารางเมตรที่ทองหล่อซอยห้าใครยังไม่ได้ไปเยี่ยมชมชวนให้ไปเยี่ยมชมนะครับในเดือนในเดือนที่ผ่านมาก็ได้มีเอ่อ YouTube วิดีโอกับคุณแก๊ปธนาเวศเพื่อมารีวิวกับสถาปนิกที่ออกแบบตึกนี้ใครยังไม่ได้ดูเชิญเข้าไปดูแล้วก็หวังว่าการที่ดูวิดีโอจะทำให้อยากเข้ามาดูโชว์รูมมากขึ้นด้วยนะครับเอ่อ Loose Furniture เป็นเป็น history ของเราเราเริ่มจาก Loose Furniture เพราะฉะนั้นเรามีแบรนด์ชั้นนำมหาศาลที่อยู่ใน category นี้แล้วก็มีโชว์รูมกระจายไปอยู่ทั่วกรุงเทพนะครับ Final Touch คือ category ที่เรา รวมแบรนด์ที่เป็น accessories พรมผ้าปูที่นอนนู่นไอสินค้าที่เข้ามาตอน ที่เข้ามาตอนจบ ของไอของ process การตกแต่งบ้านนะครับ Technogym บี แอนด์ โอ ผมว่าทุกคนรู้จักดีนะครับก็นี่คือ portfolio ของ Euro Creations ตอนนี้เรา operate เก้า สาขาและมีอีกหนึ่งสาขาที่เรายังก่อสร้างอยู่นะครับโดยแบ่งเป็นครึ่งครึ่งครึ่งหนึ่งของสาขาคือ lifestyle brand ของเราคือแบรนด์ที่เรา เราแบ่ง Home and Living กับ Lifestyle Brand โดยแบรนด์ Lifestyle เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ transaction ค่อนข้างจำนวน transaction จะค่อนข้างเยอะกว่า Home and Living นะครับแต่ value per transaction อาจจะน้อยกว่าแบรนด์ที่อยู่ใน category นี้เช่น Technogym Frette บี แอนด์ โอ ซึ่งตอนนี้รวมกันมีอยู่สี่สาขา แล้วก็มีอยู่ที่ภูเก็ตหนึ่งสาขา Home and Living มีอยู่สี่สาขาและก่อสร้างอยู่หนึ่งสาขาคือทองหล่อ ที สามนะครับ อาจจะมีคนถามว่าเฮ้ยแล้วเราทำไมต้องทำสร้างสาขาใกล้ๆกันผมเห็นเห็นเห็นในทองหล่อมีตั้งสามสาขา เรามองว่าทองหล่อเนี่ยเป็น Design District ของกรุงเทพ นะครับแล้วเราจะพยายามทำให้เป็น Euro District ให้ได้เป็น District ของเราเองนะเป็นเป็นเราเราอยากเป็น leader ใน Design District นี้ โดยแต่ละสาขาที่อยู่ในในในโซนนี้จะเป็นแบรนด์ที่แตกต่างไป ซึ่งตอนนี้เวลาเรามีสองสาขาแล้วเราก็เห็น journey ของลูกค้ามาสาขาหนึ่งเดินไปอีกสาขาหนึ่งได้อย่าง ง่ายนะครับแล้วก็ทำให้เขาใช้เวลากับเรามากขึ้นแล้วเราหวังว่าเวลาเราเปิดทองหล่อทีสามอีกประมาณเก้าเดือนถึงสิบเดือนข้างหน้า เราก็จะมี journey ของลูกค้าที่ที่ที่ต่อเนื่องแบบนี้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ โอเค ใน คิว สอง เราทำอะไรไปบ้าง ใน คิว สอง ในเดือนเมษเราได้ renovate Jesse Space ของเราที่ทองที่ทองหล่อ ที เจ็ด flagship store ของเรานะครับ เราได้เปิด flagship monobrand Molteni and C ที่ทองหล่อ ที ห้า ใน June นะครับโดยมี มีท่านทูตอิตาลีมีเจ้าของแบรนด์ จากอิตาลีมานะครับมีอดีตนายกเศรษฐามาเป็นประธานในงานเปิดให้มาเป็นคนตัดริบบิ้นเปิดเปิดงานให้มี ใน July เรามีเปิด soft opening flagship ของ บี แอนด์ โอ ที่ Central Embassy นะครับ แล้วในเดือนที่ผ่านมาเราก็มีจัดอีเวนต์กับตลาด เอ็ม เอ ไอ นะครับ เอ็ม เอ ไอ ที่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 โมเทนี่เหมือนกันได้เชิญ ซี อี โอ และผู้บริหารของบริษัท listed ใน เอ็ม เอ ไอ หลายๆท่านมามาเรียนรู้เกี่ยวกับธุรกิจ Luxury นะครับแล้วก็ได้มีงาน Crestron ซึ่งเป็นแบรนด์ Home Smart Home อีกแบรนด์หนึ่งใน portfolio ของเราที่ตึกทองหล่อ ที เจ็ด ด้วยนะครับได้รวม leader ของ Smart Home Industry ใน Southeast Asia มา gather กันที่นี่ ครับ โดยเราก็มีแผน Marketing ที่ค่อนข้าง แน่นใน คิว สาม และ คิว สี่ เช่น อีเวนต์กับ ยู โอ บี Land and House Senya อีเวนต์ของ Cassina อีเวนต์กับ Royal Botania ซึ่งเป็น Outdoor Furniture ของเรา ครับโอเค ผมหวังว่าทุกท่านได้ได้อัปเดต นิดๆหน่อยๆกับ business model ของเรา การที่ผมพูดเรื่อง business model ของเราก่อนที่จะเข้า financial results ทุกครั้งก็เพราะผมเข้าใจว่า ธุรกิจที่เป็น brand management เนี่ย มันเป็นอะไรที่ไม่ได้ common ในประเทศไทยแล้วเราอยากให้คนเข้าใจ business model เราให้ชัดเจนเพื่อได้ evaluate บริษัทเราได้ในถูกวิธีแล้วก็เข้าใจมัน โดยแบบ fully นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นใน คิว สาม เราก็จะ plan ที่จะมี analyst visit มี มี company visit ถ้ามีท่านใดนักลงทุนท่านใดสนใจก็สามารถอีเมลเข้ามาใน ไอ อาร์ ของเราได้เพื่อเพื่อลงชื่อไว้ เพื่อให้ให้เวลาเรา confirm วันจะได้อีเมลไปบอกอีเมลไปแจ้งนะครับ company visit เราก็ คิดว่าน่าจะอยู่ในโซนทองหล่อนี่แหละครับ visit สองสามสาขาหลักเราตรงนี้นะครับโอเคงั้นผมขอเชิญคุณแพร jump into financial results ของ คิว สอง สองพันยี่สิบห้า เลยครับ
ค่ะก็ในส่วนของไตรมาสที่สองนะคะบริษัทเนี่ยมีรายได้จากการขายและบริการนะคะทั้งหมด สามร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาทเฉพาะสามเดือนแรกเฉพาะ สามเดือนของไตรมาสที่สองนะคะโดยมากขึ้นจากไตรมาสเดียวกันของปีก่อนนะคะประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็มากขึ้นกว่าไตรมาสที่แล้วนะคะประมาณ สิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะโดยถ้าดูในแง่ของหกเดือนเนี่ยเรามียอดอยู่ที่หกร้อยหกสิบห้าล้านนะคะเพิ่มขึ้นจากปีก่อนที่จากห้าร้อยหกสิบหกล้านเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับไตรมาสนี้เนี่ยบริษัทมี Gross Profit Margin นะคะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จริงๆก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับไตรมาสที่แล้วนะคะแล้วก็ถ้าดูในแง่ของภาพรวมหกเดือนเนี่ยก็ใกล้เคียงแทบจะเท่ากับของหกเดือนแรกของปีที่แล้วด้วยเช่นกันนะคะซึ่งถ้าดูเทียบเฉพาะไตรมาสสองไตรมาสเดียวเนี่ยก็คือจะมากกว่าไตรมาสของปีที่แล้วนะคะประมาณเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทางนี้มาดูในส่วนของ EBITDA margin นะคะ ในส่วนของ EBITDA เนี่ย ในไตรมาสนี้เนี่ยเราได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะจริงๆก็มากกว่าปีที่แล้วนะคะแล้วก็จริงๆก็ค่อนข้างใกล้เคียงกับเมื่อไตรมาสที่แล้วเช่นกันค่ะโดยถ้ามาดูในแง่ของภาพรวมหกเดือนนะคะก็จะอยู่ที่ ยี่สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ในในส่วนของ นโยบายของบริษัทนะคะเราก็พยายามที่จะ maintain ตัวค่าใช้จ่ายในส่วนของการขายนะคะให้ให้ได้ใกล้เคียงกับ ปีที่แล้วนะคะแล้วก็ในส่วนของค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารเนี่ยเราก็พยายามที่จะ ทำให้สัดส่วนเมื่อเทียบกับรายได้เนี่ยลดลงนะคะเพราะว่าเรามองว่าบริษัทโตขึ้นเนี่ย รายได้ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยก็น่า แต่ว่าค่าใช้จ่ายเราอาจจะไม่ได้โตตามนั้นนะคะ ทางนี้พอมาดูในส่วนของ net profit นะคะ ไตรมาสสองเนี่ยอยู่ที่ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ มากน้อยกว่าไตรมาสที่แล้วนะคะแล้วก็ จะมากกว่า ไตรมาสสองของปีที่แล้วอยู่นะคะมาดูในส่วนของหกเดือนก็อยู่ที่ สิบจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทางนี้ถ้าดูในแง่ของ net profit เนี่ยก็อาจจะเห็นว่าลดลงจากไตรมาสที่แล้วค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยเรา ถ้าดูในแง่ของสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์เทียบกับรายได้นะคะหลักๆเนี่ยเพราะว่าเรามีเปิดสาขาใหม่นะคะในในไตรมาสที่สองทั้งที่คุณเทวินบอกไปก็คือ บี แอนด์ โอ แล้วก็ Multi แอนด์ ซี นะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ในส่วนของค่าเสื่อมราคาเนี่ยมันมันเพิ่มขึ้นนะคะ ถ้าเทียบในสัดส่วนของลูกค้าของบริษัทนะคะ บี ทู บี บี ทู ซี เนี่ยจะเห็นว่า สัดส่วนเนี่ยในส่วนของ บี ทู บี เนี่ยดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ว่า อันนี้ก็อยากจะบอกว่า เราก็ยังสามารถ maintain ในส่วนของ Gross Profit ได้ค่อนข้างใกล้เคียงเดิมนะคะหลักๆเพราะว่าในส่วนของงาน บี ทู บี ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ย margin เราไม่ได้ต่ำอย่างที่เราคาดการไว้เพราะฉะนั้นเราก็เลยสามารถ maintain overall gross profit margin ได้ได้ดีเหมือนเดิมนะคะ ถัดไปในส่วนของ Selling Expense นะคะเอ่อ Selling Expense เนี่ยจะเห็นว่าสัดส่วนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จริงๆก็ใกล้เคียงกับไตรมาสที่แล้ว แล้วก็ถ้าดู overall หก เดือนเนี่ยก็คือเท่าเดิมเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามจะ maintain ในในแง่ของสัดส่วนตรงนี้ให้มันให้มันเท่าเดิมนะคะ แล้วก็ มีแผนว่าน่าจะลดลงในอนาคตนะคะ ส่วน admin expense เนี่ยก็อยู่ที่ สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถือว่าลดลงถ้าเทียบกับไตรมาสที่แล้ว แล้วก็ปีที่แล้ว แล้วก็รวมถึงถ้าเกิดเทียบหกเดือนเนี่ยก็ลดลงเช่นกันค่ะ มาดูในส่วนของ financial position นะคะ financial position เนี่ยก็จะ เป็นหลักๆก็จะเป็น asset นะคะ asset เนี่ยก็จะมียอดเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ หลักๆยอดที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะมาจาก right of use asset นะคะ เป็นยอด เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ล้านในไตในในณสิ้นเดือนหกนะคะ หลักๆยอดที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะมาจากการลงทุนในส่วนของ ที สาม ที่ยังอยู่ระหว่างก่อสร้างนะคะ แล้วก็รวมถึงมีสัญญาเช่าที่ที่เรามีเปิดสาขาใหม่ไปหนึ่งหนึ่งฉบับนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีในส่วนของ inventory เพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็แต่จะเห็นว่าในส่วนของ other current asset เนี่ยมียอดลดลงค่อนข้างเยอะ เพราะว่าเรามีรับคืนตัว เงินฝากประจำนะคะที่มันครบกำหนดแล้วค่ะทีนี้มาดูในส่วนของ liability and equity นะคะ จะเห็นว่ารายได้รับล่วงหน้าของบริษัทเนี่ยอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทค่ะ ยอดนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกไปมันก็คือเป็นเงินมัดจำจากลูกค้านะคะ ยอดที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็ถึงแสดงให้เห็นถึง ยอดขายของบริษัทที่มันมันมันเข้ามานะคะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นสัดส่วนเดียวกับยอดขายของบริษัทเป๊ะๆ เพราะว่า เงินมัดจำเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะแยกกันระหว่าง บี ทู บี กับ บี ทู ซี บี ทู ซี เนี่ยเรารับมัดจำ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วน บี ทู บี เนี่ยก็แล้วแต่ตกลงตามสัญญานะคะ เพราะฉะนั้นยอดที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นไซส์ที่ดีแหละ แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้เพิ่มขึ้นได้เยอะเท่ากับยอดขายที่ที่บริษัทมีนะคะ นอกเหนือจากนั้นก็จะมีในส่วนของ lease liability เพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบ ล้าน อันนี้ก็หลักๆจากสัญญาเช่าที่ที่บอกว่ามีเพิ่มหนึ่งฉบับนะคะ ทีนี้ในส่วนของส่วนของเจ้าของนะคะ ก็ใกล้เคียงเดิมนะคะ หลักๆเนี่ยก็เกิดจาก movement ว่ามีกำไรนะคะ แต่ว่าเราก็มีการจ่ายเงินปันผลในช่วงของไตรมาสที่สองไปนะคะ ก็ มันก็ offset กัน เพราะฉะนั้นยอดส่วนของเจ้าของก็เลยใกล้เคียงเดิมค่ะ Financial ratio ที่สำคัญนะคะ ก็ เอ อาร์ Day ก็มีเพิ่มขึ้นประมาณ ยี่สิบสอง เป็นเป็น ยี่สิบสอง วันนะคะ Inventory Day เป็น สี่ร้อยสาม วันนะคะ แล้วก็มี เอ พี Day อยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ วัน ในส่วนของ Inventory Day เนี่ยที่ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะ หลักๆ เพราะว่าเอ่อเรามีเอ่อ จำนวนสาขาที่มันเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นจำนวน Inventory ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น display ที่สาขาใหม่ แต่ว่าในส่วนของรายได้แล้วทำให้เกิดต้นทุนเนี่ยมันยังตามมาไม่ทัน เพราะฉะนั้นในช่วงปีแรกหลังจากที่เกิด หลังจากที่เปิดสาขาใหม่เนี่ยไอ้ inventory day มันก็อาจจะดูสูงผิดปกตินะคะ ทีนี้มาดูในส่วนของ cash flow นะคะ ถ้าเอ่อณหกเดือนเทียบกับเมื่อต้นปีเนี่ยก็จะเห็นว่ายอดเนี่ยไม่ได้เพิ่ม overall แล้วเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะนะคะ แต่ว่าถ้ามาดูในส่วนของ operating activity นะคะ ก็ยังเป็นบวกอยู่ที่ หกสิบ ล้านนะคะ มี investing เอ่อ activity เป็นบวกเช่นกัน สี่สิบหก ล้านนะคะ หลักๆเนี่ยอันนี้ก็เกิดจากเอ่ออย่างที่บอกไปมีการคืนเงินฝากประจำนะคะ แต่ว่าก็มีลงทุนใน CAPEX เอ่อแล้วก็ตัวเอ่อ สาขาใหม่ที่เรายังอยู่ระหว่างก่อสร้างนะคะ นอกเหนือจากนั้นในส่วนของ financing ก็มีการจ่ายเงินปันผลไป หกสิบเจ็ด ล้านนะคะ แล้วก็มีเอ่อมีจ่ายคืนเงินกู้เอ่อสิบเอ็ด ล้าน แล้วก็มีจ่ายเงินตามสัญญาเช่านะคะ ประมาณ ยี่สิบ ล้านค่ะ ทีนี้ในส่วนของ outlook ของปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ก็จริงๆเราคาดการณ์ไว้ว่ารายได้ของปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยแท่งที่เป็นสีสีอะค่ะ ก็คิดว่าน่าจะโตขึ้นจากปีที่แล้วประมาณ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยเอ่อสีน้ำตาลเนี่ย หกร้อยหกสิบห้า ล้านเป็นรายได้ที่ของ first half ปีนี้นะคะ ส่วน ห้าร้อยแปดสิบห้า เนี่ยเป็น revenue ที่เราค่อนข้าง secure แล้วจากเอ่อ backlog ที่เรามีอยู่นะคะ ส่วนอีกประมาณ สองร้อย นิดๆเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เอ่อเราต้องหาในช่วงของ second half นะคะ ในส่วนของ เอส โอ คือ backlog ทั้งหมดที่เป็น outstanding อยู่ของเราณปัจจุบันนะคะ มีณเดือนหกเนี่ยมียอดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด ล้านนะคะ ซึ่งก็จริงๆก็เพิ่มจากเมื่อต้นปีมาพอสมควรค่ะ โอเค ค่ะ ทีนี้ก็เข้าสู่ในช่วงของคำถามค่ะ
โอเค เอ่อมีคำถามเข้ามาว่าทิศทางการดำเนินงานในช่วง second half สองพันยี่สิบห้า จะเป็นยังไงบ้าง จะดีขึ้นกว่าครึ่งปีแรกหรือเปล่า เพราะอะไร อันนี้ผมว่าคุณแพรก็ได้ตอบไปไกลๆแล้วในใน forecast อ่าในใน guidance ที่เราให้ไปว่าเราคิดว่า growth ไอ้ปีนี้เราน่าจะจบเอ่อ double digit growth อยู่จากปีที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอ่อมันก็ถ้าถ้าถ้าจะ double digit growth ยังไงมันก็ต้องดีกว่า first half ปีแรกนะแล้วก็เราก็ยังวางแผนไว้อย่างนั้นอยู่โดย โดยเอ่อ let's say หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของของ revenue ที่เรา forecast ว่าจะมาใน second half ก็มี backlog อยู่แล้วเอ่อมี backlog อยู่แล้วไม่ได้หมายถึงว่าเราจะได้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับมันมัน ที่ผมเคยแชร์ไปบ้านลูกค้าเรา delay เป็นประจำถ้าเราเคยสร้างบ้านผมว่าเราเราก็รู้ว่าการสร้างบ้านเป็นอะไรที่มันเกิดการ delay ได้เป็นประจำเลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือ unknown ที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราบอกว่าเราไม่สามารถส่งมอบสินค้าได้มันมันไม่ได้มาจากทางเราอย่างเดียวมันมีจากทางลูกค้าด้วยว่าบ้าน delay ผู้รับเหมา delay เปลี่ยนคอนเซ็ปต์เปลี่ยนแบบมันมีเหตุปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้เราควบคุมได้ยากครับ ในช่วงที่เหลือของปีนี้บริษัทใช้กลยุทธ์ใดในการขับเคลื่อนธุรกิจผมคิดว่าตอนนี้ เราได้ expand มาเยอะมากในสองปีที่ผ่านมาเราได้ลงทุนในสาขาใหม่ๆมาเยอะนะครับปีที่แล้วตอน เดือนสามเราเปิดภูเก็ต เดือนเก้าเราเปิด ทองหล่อซอยห้า บ้านโพโซลฟราว เดือนสิบเราเปิดเฟรเต้ปีนี้เราเปิดทองหล่อซอยห้าโมเทนี่ให้มันครบนะครับ เราเปิดเพิ่งเปิด บี แอนด์ โอ ไป เพราะฉะนั้นต้องมีการลงทุนเยอะมาก ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือทำให้สาขาใหม่ๆมัน generate profit ให้ได้ให้มาช่วย growth ของเราได้นะครับซึ่งซึ่งผมคิดว่า ภูเก็ตน่าจะ profitable แล้วนะผมเคยแชร์ไปแล้วว่า บางสาขาที่เราเปิดมาก็ profitable ตั้งแต่เดือนแรก ก็ตอนนี้นอกจาก profitable แล้วหรือ break even แล้วเราเราทำให้มัน generate significant profit ให้ได้เพื่อ drive bottom line growth ของเรา ครับอันนี้คือโฟกัสของเราในในครึ่งปีหลังครับ ปัจจัยปัจจัยบวกในที่ช่วยขับเคลื่อนธุรกิจมีอะไรบ้างผมคิดว่าเราอยู่ใน industry ที่มันกำลังโตอยู่แล้วนะครับถ้าเรามองด้าน wellness เนี่ยด้าน wellness นี่โต แล้วแต่ประเทศ ห้า สิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกประเทศนะครับ ตลาด fitness คือลูกค้าเราคนที่พวกพวกจิมอย่างเงี้ยนะครับเขาเขาโตผมผมคิดว่าปีนี้น่าจะโต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้โตอยู่แล้วเรื่อง wellness ไม่มีปัญหาในการ grow ในการ grow ในด้านตลาดที่ของเกี่ยวกับบ้าน ใน segment luxury โดยเฉพาะเนี่ยครับคนคนให้คนให้ความสำคัญมากขึ้น แล้วคนอีกอย่างนึงที่ผมที่ผมโฟกัสตลอดคือ เรากำลังมาจาก base ที่ค่อนข้างต่ำ คนไทยเนี่ยให้ความสำคัญกับ สินค้าแฟชั่น รถยนต์นาฬิกา เครื่องดื่มแอลกอฮอล์แพงๆมานานมากแล้ว ครับ เทรนด์ในการลงทุนกับบ้านตัวเองเนี่ย มันมันมาเรื่อยๆนะครับแล้วมันมันมาจาก base ที่ต่ำมากเพราะฉะนั้นใน leader ของ ใน leader ของ industry นี้ในตลาดนี้ในเมืองไทยเรามองว่าเราก็อยู่ใน prime position ที่จะ capture growth ตรงนี้ แน่นอนเรา เราไม่ได้เรา operate ในประเทศไทยเราไม่ได้ operate จากเราไม่ได้ operate ใน vacuum จากสถานการณ์เศรษฐกิจหรือสถานการณ์บ้านเมืองของเราถ้าคนไม่อยากใช้เงินเพราะสถานการณ์บ้านเมืองไม่ดีมีมีเรื่องสงครามนู่นนั่นเราเราก็กระทบไปด้วยนะครับแต่ว่าแน่นอนตลาดนี้กระทบน้อยกว่าแล้วก็คืนคืนกลับมาเร็วกว่านะครับอันนี้ก็คือสถานการณ์ที่เราอยู่ ครับ คำถามเรื่องรายได้ของสองศูนย์สองห้าผมตอบไปแล้วนะครับ ปัจจัยนอกที่ควบคุมไม่ได้การเมืองความขัดแย้ง tariff war มีอะไรที่ affect บ้างเรื่อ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 งเศรษฐกิจภายในประเทศเมื่อกี้ผมผมได้ touch ไปแล้วนะครับ ผมมาพูดเรื่อง tariff war แล้วกันก็ แน่นอนผมคิดว่ามัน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 ทำให้ ธุรกิจในไทยมีความ unstable เข้ามาก็ทำให้คน delay ในการตัดสินใจ ทำให้ decision มันช้าลงนะครับอันนี้ก็มีก็มีผล ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็หวังว่าที่ที่เมืองไทยจะลดภาษีให้กับสินค้านำเข้าก็จะอาจจะมี positive impact กับเราได้บ้างอันนี้เราก็รอดูนะครับว่าว่า มีอะไรที่จะมี positive impact กับเราบ้างหรือเปล่า ในสถานการณ์ปัจจุบันมองว่าบริษัท อันนี้ผมก็คิดว่าเรา เราแชร์ไปแล้วนะครับบริษัทมองว่าสิ่งสิ่งสำคัญในการทำเดินดำเนินธุรกิจคืออะไร ส่วนอันนี้ก็คือเราเราโฟกัสในการ deliver growth ในสาขาที่เราเพิ่งลงทุนไปในสองปีที่ผ่านมานะครับอันนี้คือสิ่งที่เราคิดว่ามันมันเป็น key หลัก ที่สำคัญที่จะทำให้เรามี profitability ที่ดีขึ้นในปีนี้ปีหน้า คำถามต่อไปบริษัทมี net profit เพิ่มขึ้น กว่าเท่าตัวเมื่อเทียบกับปีก่อน year on year อ๋อโอเคก็คือ คิว สอง สองพันยี่สิบสี่มันเป็น base ที่ที่ผมไม่อยากให้โฟกัสเลยนะครับโอเคถ้าโฟกัสก็ดีเพราะเราดูเหมือนเราโตเยอะมากแต่แต่ว่าผมว่าบรรทัดฐานที่ดีคือ let's say first first half เทียบกับ second half นะครับ ซึ่งเราก็โตได้ดีเหมือนกันนะครับ first first half สองพันยี่สิบห้าก็ดีกว่า first half สองพันยี่สิบสี่พอสมควร ผมว่า คิว สอง สองพันยี่สิบสี่เป็น outlier เราไม่เราไม่ได้มี quarter ไหนที่เรายอด revenue ต่ำกว่าสามร้อยล้านมานานมากนะครับก็มีในในเจ็ด แปด เก้า quarter ที่ผ่านมาผมว่านั้นน่าจะเป็น quarter เดียวก็อาจจะ let's ช่วงนั้นผมว่ามีปัญหาเรื่อง Red Sea crisis มีอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับเราเราเรา ignore quarter นั้นไปแล้วเราก็ดู first half ดีกว่า กลุ่มสินค้าหรือแบรนด์ใดที่มีศักยภาพ ในการเติบโตใน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า เราเพิ่ง invest ใน บี แอนด์ โอ ที่ Central Embassy เรามองว่านี่น่าจะเป็น growth engine หนึ่งใน growth engine หลักของเราในใน หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้า นอกจากนั้นแล้ว Molteni ซี ที่เราเพิ่งลงทุน หนึ่งพันหนึ่งร้อย ตารางเมตร flagship store ไปกลางทองหล่อ even though ฐานของแบรนด์นี้เราสูงมากเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่สำคัญที่สุดสำหรับเราอยู่แล้วเพราะฉะนั้นฐานมันสูงมากอยู่แล้วนะครับแต่เราก็ยังมองว่ามี potential อยู่นะครับมี potential ที่นอกจากโตใน top line แล้ว profitability ก็โอเคด้วยนะครับ Poltrona Frau ที่เราเปิดติดกับ Molteni ก็เป็นอีกหนึ่ง growth engine ของเราได้นะครับ กลุ่มลูกค้าใดสร้าง margin ดีกว่า บี ทู ซี ดีกว่า บี ทู บี แน่นอนนะครับอันนี้เราเราเคยแชร์ไปอยู่แล้ว บี ทู บี เป็นกลุ่มที่ margin น้อยแต่อาจจะ แลกกับ visibility ในงานโครงการเป็นเรื่อง marketing หรือเป็นเรื่อง volume มาแลกกันแทนครับ บริษัทจะ grow double digit ได้หรือไม่เราเราก็ยัง aim ว่าเราจะโต double digit ในในปีนี้นะครับในในด้าน top line ไม่ได้ง่ายแต่ว่าก็เราก็ไม่ตั้งเป้าที่ง่ายอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ยัง aim ยัง aim ตรงนั้นอยู่ ในระยะยาว บริษัทมองเทรนด์เศรษฐกิจและกำลังซื้อของกลุ่มลูกค้าเป้าหมายอย่างไร เราอยู่ในกลุ่ม Luxury นะครับกลุ่มลูกค้าของเรามี มี ability ในการใช้จ่าย อยู่แล้ว นะครับ แบบที่ผมแชร์ไปสุดท้ายเราก็ไม่ได้ operate in vacuum คนที่มีเงินก็ไม่อยากใช้เงินถ้าถ้าธุรกิจเขาเศรษฐกิจขายไม่ดีกำไรไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดี เขามีเงินไม่ได้หมายถึงเขาอยากใช้เงิน เราเทรนด์ของเศรษฐกิจมี impact กับเราแน่นอนแต่ว่า น้อยกว่าธุรกิจอื่น อันนี้ก็แน่นอนเหมือนกันนะครับคนในในใน top ก็ถูก affect น้อยกว่าแล้วกลับมาใช้เร็วกว่าแบบที่ผมได้เรียนไป ผมคิดว่าก็ มีน้อยบริษัทที่ในเศรษฐกิจอย่างนี้ก็ที่ที่ยังยังสามารถ growth ทั้ง top line ทั้ง bottom line ได้ มันยากขึ้นสำหรับเราไหมยากขึ้นเยอะนะครับในในเศรษฐกิจอย่างนี้เหมือนกับเราเรา trying to sail upwind มันมันมันเหมือนลมมันพัด ทวนเรามามันก็ไม่ใช่สิ่งที่ง่ายที่จะโต อ่ามันต้องใช้ใช้ effort มากขึ้นใช้แรงมากขึ้นนะครับอ่าแต่ผมคิดว่ามันยังยังยัง ยังยังดู positive อยู่ ครับ โอเค ผมคิดว่าถ้าคำถามน่าจะหมดแล้วครับก็ต้องขอขอขอบคุณนักลงทุนทุกท่านที่สละเวลามาฟัง Oppday ของ Euro Creations อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ เมื่อกี้ที่ผมได้เรียนไปแล้วเราจะมี Company Visit ในคิวหน้านี้นะครับเพราะฉะนั้นอยากให้ติดตามแล้วก็เข้ามาเจอเราได้มาถามคำถามกันสดๆนะมีมีคำถามอะไรจะได้จะได้ถามกันได้เลยแล้วก็ looking forward ที่จะได้เจอนักลงทุนบางท่านที่เข้ามาเยี่ยมกับเราแล้วสำหรับท่านที่ไม่ได้มีโอกาสก็ Opportunity Day คราวหน้านะครับ กลางเดือน November หลังงบออกก็ นัดหมายกันเหมือนเดิม ก็ขอบคุณมากทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ